นายพินต้า PODCAST สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ 13357 อยากอ่านหนังสือแต่ไม่รู้จะอ่านอะไร มาอ่านด้วยกันได้ในนายพินต้า PODCAST สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายพินต้า PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาอ่านหนังสือไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็อยากจะชวนทุกคนมาอ่าน non-fiction กันบ้างนะครับ ก็เป็น non-fiction ที่เรียกได้ว่าช่วงหนึ่งโด่งดังมากนะครับ โด่งดังมากแล้วก็หลายคนก็อ่านหนังสือเล่มนี้กัน แล้วก็มีการ discuss กันนะครับ ซึ่งผมเองก็อ่านจบแล้วนะครับ แล้วก็ชอบนะ มันมีลักษณะโดดเด่นหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Asshole Survival Guide นะครับของคุณโรเบิร์ต ซัตตันนะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยชื่อว่าหนังสือศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวย ชื่อแบบเท่มากนะครับ ก็ศิลปะการอยู่ร่วมของกับคนเฮงซวยเนี่ยก็แปลตรงๆนะครับ ก็คือว่าเฮ้ยถ้าเราต้องอยู่กับคนเฮงซวยต้องทำไงวะ <laughs> ง่ายไหมแปลง่ายไหมนะครับ เขียนโดยคุณโรเบิร์ตซัตตันนะครับโรเบิร์ตไอซัตตันแล้วก็แปลโดยคุณไอริสาซันสิริหรือชันสิริขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดนะครับ จากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นะครับ ก็นี้ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคน ชีวิตคนเรามันต้องมีคนเฮงซวยอยู่ในทั้งชีวิตทั้งนั้นแหละนะครับ เช่นคนที่มาตามด่าเราในโซเชียลนะครับ คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่เฮงซวยนะครับ คนที่ ครอบครัวเราที่บางทีก็ต้องยอมรับว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่ดีทุกครอบครัวนะ มันก็ต้องมีครอบครัวที่แย่ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้หนังสือศิลปะการอยู่ร่วมของคนเฮงซวยเนี่ยมันทำให้เราได้กลับมาทบทวนว่าจริงๆแล้วเราอะจะทำอะไรได้บ้าง จะจัดการยังไงได้บ้างกับการอยู่ร่วมกับคนเหล่านี้นะครับ คนเฮงซวยเป็นคนที่ทำให้เราอยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกแย่ตรงไปไหมก็ง่ายๆนะครับหมายถึงว่าใครที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าเขาลดคุณค่าในตัวเราลงนะครับ คนเหล่านี้ก็คือคนเฮงซวยนั่นแหละนะครับ อยู่ไป ก็ทำให้ชีวิตเรายากนะครับ แต่แน่นอนว่าการจะอยู่กับคนเหล่านี้ได้นะครับ มันก็มีศิลปะระดับหนึ่งคุณโรเบิร์ตซัตตันเนี่ยเขาก็อธิบายว่าเฮ้ยถ้ามันง่ายนะถ้ามันแบบเบื้องต้นก็หนีออกมาเลยนะครับ เช่นถ้าแบบมันไม่โอเคจริงๆเช่นแฟนคุณเฮงซวยเงี้ยเฮงซวยมากเลยสามีภรรยาคุณเงี้ย ก็เลิกดิใช่ไหมอยู่ทำไมล่ะใช่ไหมครับถ้ามันทำได้หรือว่าถ้าเพื่อนเพื่อนเฮงซวยมากนะฮะเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเฮงซวยมากก็เลิกคบเปลี่ยนกลุ่มนะครับวิธีการง่ายที่สุดก็คือการหนีจากคนเฮงซวยไปเลยแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาอีกนะครับก็แยกย้ายกันไปนะครับ แต่คราวนี้สมมุติว่าอ้าวแล้วถ้ามันทำไม่ได้อะพี่มันเป็นคนในครอบครัวล่ะมันเป็นเจ้านายล่ะใช่ไหมหรือว่ามันเป็นคนสำคัญในชีวิตล่ะที่เราไม่สามารถยักย้ายถ่ายเทใดๆได้นะครับเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับก็หนังสือเล่มนี้ก็อธิบายไว้ค่อนข้างจะหลากหลายรูปแบบแล้วก็ให้รายละเอียด in detail ที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวของคุณโรเบิร์ตซัตตันเองเนี่ยเขาก็ได้รับจดหมายปรึกษาจากคนที่ได้เจอคนพวกนี้มาเป็นจำนวนมากนะครับเขาก็จะมี case study จำนวนมากเลยที่มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสำหรับผมนะมันก็จะเป็น หนังสือ how to ที่ ค่อนข้างจะมีเนื้อมีหนังระดับหนึ่งเนอะมันจะไม่ได้แบบลอยๆมันจะไม่ได้แบบปรับจิตใจของเรา มองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แนวนั้นมันจะเป็นแบบเฮ้ยถ้าคุณหลีกหนีไม่ได้จริงๆจะต้องเจอคนเฮงซวย ให้คุณแบบเว้นระยะห่างจากเขาอย่างเช่นต้องนั่งในห้องประชุมอย่างเงี้ยพยายามไม่นั่งแบบสบตากันหรือว่าเว้นระยะห่างแบบเยื้องๆไม่นั่งติดกันแบบนี้ก็เป็นเทคนิคที่ช่วยได้ หรือว่าเทคนิคที่เขาสอนอีกก็เช่นอย่างการหา safe place นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบว่าถ้าคุณรู้สึกว่าโหยในที่ทำงานมันเฮงซวยมากเลยนะครับไม่ดีเลยเนี่ยก็หา safe place สิสมมติว่าเฮ้ยหลบไปเข้าห้องน้ำนะสัก5นาทีรู้สึกว่า ห้องน้ำมันเงียบดีจังแล้วมันก็ไม่ได้มีคนเฮงซวยตามเรามาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ผ่านช่วงเวลาร้ายๆที่ต้องอยู่กับคนเฮงซวยไปได้หมายถึงว่าโอเคถึงคุณจะเฮงซวยก็ตามนะครับแต่มันก็จะมีจุดที่เราแบบ เราได้พักเราได้จูนชีวิตเราได้ชาร์จแบตอย่างนี้เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นหนังสือที่ผมค่อนข้างโอเคแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้จริงๆนะครับในการหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงกับคนเฮงซวยต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะครับ อย่างยกตัวอย่างผมเองนะครับเป็นนักเขียนด้วยครับเป็นทำเพจนู่นนี่นั่นด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็เจอคนเฮงซวยเยอะอันนั้นพูดจริงๆนะครับก็ต้องเจอการบูลลี่นะครับการใช้ถ้อยคำหยาบคายการวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่สมเหตุสมผลเนอะหลายคนก็มาแบบ คือคนที่ติแบบ ติเพื่อก่อครับติเพื่อก่อเช่นโอเคนู่นนี่นั่นนะตรงนี้ไม่ดีผมก็เอ้ยแก้ไขได้ผมก็ปรับปรุงใครที่ติมาแล้วผมเห็นด้วยนี่ผมแก้ตลอดโดยเฉพาะแบบสมมุติว่าเขียนนิยายไปแล้วข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดนะข้อมูลนี้ไม่สมจริงหรือว่าตรงนี้สุ่มเสี่ยงต่อมุมมองสังคมด้านนู้นด้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะแก้ไขให้นะครับหลายคนจะทราบว่าผมจะ ค่อนข้างจะเปิดกว้างเนอะก็จะไม่ได้มีการปัญหาจะต้องต่อต้านอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็จะช่วย อะไรที่ผิดพลาดก็ยอมรับนะครับแต่มันก็จะมีคนเฮงซวยประเภทแบบ เข้ามาด่าแบบไม่มีสาเหตุอะไม่มีอะไรอยากจะด่าแบบด่าเฉยๆใช้ถ้อยคำ hate speech นะครับเหยียดนู่นเหยียดนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะครับเหยียดแบบไม่สมควรจะทำอะแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ ไม่มีสามัญสำนึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นคนเฮงซวยประเภทหนึ่งที่ผมจะต้องเจอเนอะ พอผมนำหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้คือกับตัวเองอ่ะมันก็ช่วยได้จริงๆนะหมายถึงว่าเราก็ได้มุมมองหลายๆอย่างที่จะจัดการ กับคนเหล่านี้ หลายครั้งเราหนีเขาไม่ได้อะสมมุติเราเป็นคนในโซเชียลอย่างเงี้ยครับเราทำงานที่เปิดกว้างให้ใครเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้เขาจะมาตามด่าเราเราจะทำยังไงอะใช่ไหมเราบล็อกเข้าไปเขาก็ไปเปิด account ใหม่มาด่าเราอีกอะไรเงี้ยมันสุดท้ายมันก็เป็นการ balance กันระหว่างการรับมือด้านภายนอกนะครับเช่นการจัดการเอา ทำยังไงได้บ้างนะจะบล็อกไหมหรือว่าจะพูดคุยหรือจะทำอะไรหรือว่าจะหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับจะ ignore ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคนเฮงซวยเหล่านี้นะครับก็ จริงๆแล้วมันก็มีคู่มือการรับมือนั่นแหละนะครับเพียงแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นคู่มือที่ 100% แบบโอ้โหใช้ปุ๊บแล้วคนเฮงซวยเหล่านี้จะระเบิดหายไปเหมือนธานอสดีดนิ้วกลายเป็นผงอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ยังอยู่นั่นแหละแต่มันก็เราก็จะอยู่กับมันได้มากขึ้นเข้าใจและยอมรับมันได้มากขึ้นนะครับ มันก็เลยนำมาซึ่งหนังสือเล่มนี้ที่ผมคิดว่าเราใช้ได้จริงๆนะโดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่ในครอบครัวที่แบบอาจจะแบบ กระทบกระทั่งการอยู่ในสถานะที่ทำงานอยู่ในสนามรบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หนังสือเล่มนี้ก็ให้ มุมมองอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะนำไปปรับใช้ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการลดการพบเจอเนี่ยผมว่ามันโอเคมากนะครับโอเคมากอย่างผมทำเพจอย่างเงี้ยมันก็จะมี hate speech จำนวนมากนะครับหลายครั้งที่ผมไม่ไหวเลยไม่ไหวคืออ่านไม่ได้เลยคือมีแต่คนแบบหยาบคายใส่อะไรเงี้ยนะครับผมก็ใช้วิธีการว่าก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยนะทำงานด้วยกันเป็นเหมือนคนช่วยทำงานทำนู่นนี่นั่นเป็นเหมือนบก.ส่วนตัวนะครับเขาก็จะคอยช่วยแบบสกรีนให้อ่านให้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นคำแนะนำนะอันนี้ดีเขาก็จะกรองมาให้แก้ไขแบบสรุปมาให้รวมมาให้นะครับรวมคอมเมนต์มาให้ อันไหนเน่าหนอนเขาจะผ่านไปคือไม่ mention ถึงด้วยซ้ำอ่ะคือไม่พูดถึงว่ามันมีคำมันไม่พูดถึงด้วยซ้ำว่ามีคำหยาบคายเหล่านี้ที่ด่าผมอยู่บนโลกโซเชียลอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยรับรู้อะไรเงี้ยครับก็ดีนะหมายถึงว่าก็กลายเป็นว่า ก็ทำให้เรา safe เหมือนกันซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เขาแนะนำนะก็คือการลดการพบเจออะไรที่ลดได้ก็ลดนะครับอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับแต่อีกหนึ่งประเด็นที่หนังสือเล่มนี้ก็ดีมากๆนะครับแล้วผมก็ชอบมากๆแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เขาพูดถึงนะก็คือว่า ถ้าเราไปอยู่ที่ไหนเราก็เจอแต่คนเฮงซวยอ่ะเช่นแบบโอ้ชีวิตนี้มีจำนวนมนุษย์อยู่100คนเป็นคนเฮงซวยสัก 75% 75 คนเนี่ยเฮ้ยทำไมคนเฮงซวยมันเยอะจังนะครับ เราต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ย หรือว่าเราอ่ะเป็นคนเฮงซวยกันแน่ ใช่งั้นหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนเฮงซวยแล้วคนอื่นอ่ะเขาก็รับมือกับเราแบบเฮงซวยไงคือเฮงซวยมาเฮงซวยกลับไม่โกงอย่างนี้หรือเปล่านะครับคือเขากำลัง reaction แบบ action ที่เราถ่ายทอดไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นแง่คิดที่ดีเหมือนกันว่าหลายๆคนจะแบบว่าโอ้โหแบบ ทำไมชีวิตฉันเนี่ยนะแบบแย่มากเจอแต่คนเฮงซวยเจอแต่คนนิสัยไม่ดีนะครับพอย้อนกลับไปก็ แล้วเราอ่ะเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าหรือเราอยู่ในสังคมที่ดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหรือเปล่าเราอยู่ในสังคมแย่ๆสังคมที่ไม่โอเคหรือเปล่าที่มันทำให้เกิด คนเฮงซวยผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดขึ้นมาอย่างง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ให้มุมมองตรงนั้นไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่สามารถหนีคนเฮงซวยได้แบบ 100% นะอย่างที่บอกคือเราไม่ใช่ธานอสที่จะดีดนิ้วปุ๊บแล้วคนเหล่านี้ก็หายไปคนหลายคนเป็นคนเฮงซวยจากจิตวิญญาณครับจากสามัญสำนึกจากรากเหง้าภายในที่เขาไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับเขาไม่อาจแก้ไขได้คือยังไงอะชีวิตเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้คือเขาอาจจะเป็นคนเฮงซวยจากต้นกำเนิดด้วยการหล่อหลอมจากครอบครัวจากสังคมที่เขาอยู่จากทัศนคติที่เขามีอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้ที่จะรับมือกับคนเหล่านี้เนี่ยมันเลยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจว่าแล้วเราจะอยู่กับคนแบบนี้ได้ยังไงวะเราจะรับมือยังไงทำไมฉันเป็นคนโอเคฉันไม่เคยทำอย่างนี้ทำไมฉันไม่เคยไปด่าเขาเขามาด่าฉันทำไมอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีโซเชียลเยอะนะครับมันก็ทำให้การที่ มีเทคนิคการรับมืออย่างนี้เนี่ยมันช่วยได้นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกว่าเล่มนี้เป็น how to อ่ะมันไม่ได้เป็นลอยๆแบบเราปรับใจคิดบวกทุกคนแก้ไขได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นหนังสือแบบลอยๆขนาดนั้นมันมีอะไรให้จับให้ต้องดังนั้นเนี่ยเล่มนี้ก็เลยเป็นอีกเล่มนึงที่ผมชอบเหมือนกันแล้วก็ใครที่ชีวิตเฮงซวยมากๆนะครับก็ อ่านเถอะเล่มนี้ดีนะครับอย่างน้อยคุณก็ อย่างน้อยอาจจะเอาคนเฮงซวยออกไปจากชีวิตไม่ได้แต่คุณจะได้รู้ว่า เชี่ยโลกนี้แม่งมีคนเฮงซวยจำนวนมากแล้วก็มีผู้ประสบเคราะห์กรรมในการต้องเจอคนเฮงซวย เหมือนเราเนี่ยอยู่มากมายเป็นทะเลมหาศาลในโลกใบนี้ อย่าลืมครับหนังสือเล่มนี้นะ ศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวยโดยคุณโรเบิร์ตซัตตันลองอ่านดูครับแล้วก็ เอาไปต่อสู้คนเฮงซวยในชีวิตคุณ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับนายพินต้าในช่อง YouTube เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปใหม่ ครั้งหน้าผมจะมาชวนทุกคนอ่านหนังสืออะไร อย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่ในนายพินต้าPODCAST